สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ก็ไปเก็บผักขี้เหล็กมานะจ้าแต่เก็บตอนเก็บบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะจ้ะ เบิ่งมีแต่ยอดงามๆ แต่ยอดสวยๆอวบๆพี่น้อง ตะแกงแซ่บปะจ้า ได้ ต้มแล้วก็ได้จักแกงหนึ่งอะพี่น้อง แต่ยอดอวบๆ สะอ่อนยอดเนาะจ้า แกงใส่หนังแซ่บๆ แล้วก็ได้แมงจีซ้อนมาพี่น้อง นี่พี่น้องแมงจีซ้อนไปเป็นจั่งใด มัดปากถุง เต็ดปากกองดองเลย สดๆใหม่ๆ เพิ่นไต่เมื่อคืนนี่จ้าพี่น้อง ทอดเนาะคือสิแซ่บ ตอนเอามาบ่ทันได้ตายเด้พี่น้อง มัดปากถุงแล้วเอาไปเก็บอันผักขี้เหล็กแวะเก็บผักขี้เหล็ก มันอบ ได้แมงจีซ้อนกับได้ผักขี้เหล็กนะจ๊ะ อากาศก็ร้อนร้อน เอาเอา เอาหลาย